สวัสดีค่ะ นะคะครูอาจารย์นกนะคะหรืออาจารย์ Nutchata นะคะเราก็เจอกันอีกนะคะเพราะเราเจอกันมาหลายคลิปแล้วนะคะในคลิปนี้ยังอยู่ในส่วนของเรื่องการบัญชีห้างหุ้นส่วนนะคะแต่ว่าในหัวข้อของคลิปนี้ก็คือเราจะมาคิดเงินเดือนให้หุ้นส่วนนะคะคิดดอกเบี้ยทุนนะคะแล้วก็คิด Bonus ให้ด้วยนะคะแล้วถ้ามีกำไรที่เหลือ เราก็จะมาแบ่งให้กับหุ้นส่วนนะคะ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณก่อนนะคะเงินเดือนกับดอกเบี้ยทุนจะไม่มีปัญหาจะทำกันได้แต่มาดูการคิด Bonus ค่ะ เวลาคิด Bonus นะคะมีอยู่2เงื่อนไขค่ะนะคะ เงื่อนไขแรก Bonus ไม่คิดเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าเขาระบุว่า Bonus ไม่คิดเป็นค่าใช้จ่ายนะคะมันจะมีวิธีการคิดแบบหนึ่งถ้าคิดเป็นค่าใช้จ่ายก็จะมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งถ้าแบบไม่คิดเป็นค่าใช้จ่ายนะคะหมายความว่า Bonus ตัวนั้นไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายของห้างหุ้นส่วน เวลาคิด Bonus อย่างเช่นให้ Bonus 10% คูณ10หาร100ค่ะ คูณ10หาร100แต่ถ้า Bonus ตัวนั้น คิดเป็นค่าใช้จ่ายหมายความว่าถือรวมไปเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทด้วย ตัวหารต้องเป็น100บวกด้วยเปอร์เซ็นต์ของ Bonus อย่างเช่นครูยกตัวอย่างคิด Bonus 10% ใช่ไหมคะถ้าเกิด Bonus ไม่คิดเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทต้องคูณ10แล้วหารด้วย110ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่เป็นค่าใช้จ่ายถ้าไม่เป็นค่าใช้จ่ายนะคะสังเกตจากคำว่า เวลาให้คิด Bonus แล้วเขาจะมีรายละเอียดแล้วเขาจะบอกว่าก่อนหัก Bonus ถ้ามีคำว่าก่อนหัก Bonus แสดงว่า Bonus ตัวนั้นนะคะไม่คิดเป็นค่าใช้จ่ายตัวหารคือ100แต่ถ้าเขาบอกว่าหลังหัก Bonus ก็คือเอา Bonus เข้าไปรวมเป็นค่าใช้จ่ายด้วยตัวหารจะต้องเป็น100บวกด้วยเปอร์เซ็นต์ของ Bonus หลักการมีแค่นี้นะคะทีนี้ไปดูกันเลยไปดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างอันนี้เป็นโจทย์ของห้างหุ้นส่วนหนึ่งนะคะมีหุ้นส่วนอยู่2คนมียินดีแล้วก็มีปีชานะคะหุ้นส่วน2คนนี้นะคะมีทุน180,000กับ140,000ตกลงเป็นหุ้นส่วนกันนะคะทำงานมาแล้วเกิดผลประกอบการแล้วเงื่อนไขในการแบ่งไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนมีเงื่อนไขการแบ่งด้วยกันทั้งหมด4ข้อข้อ4ข้อสุดท้ายเราคุ้นๆค่ะที่เรียนมาเมื่อคลิปที่แล้วแต่ข้อ1 2 3เดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่มใหม่คำสั่งค่ะ1เขาให้เราคำนวณการแบ่งกำไรขาดทุนคือเอา4ข้อตรงนี้มาคำนวณก่อนแล้วค่อยเอาไปบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปการบันทึกใช้วิธีทุน เปลี่ยนแปลง alternative จำได้ไหมคะมีชื่อเดียวก็คือชื่อทุนทีนี้ก่อนอื่นเลยข้อนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นกำไรหรือขาดทุนใช่ไหมคะ ทำเหมือนคลิปที่แล้วเลยค่ะกำไรได้มาจากรายได้ลบกับค่าใช้จ่ายรายได้รู้และมี 500,000 ค่าใช้จ่าย 60% ของรายได้ ก็รายได้ 500,000 60% คือ 300,000 เพราะฉะนั้นรายได้ 500,000 มีค่าใช้จ่าย 300,000 แสดงว่ามีกำไรอยู่ 200,000 นั่นหมายความว่าข้อนี้เขาต้องการให้เราแบ่งเงิน 200,000 ว่ายินดีได้กี่บาท ปีชาได้กี่บาทตามเงื่อนไขทั้งหมด 4 ข้อนี้ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูเลยนะคะครูขึ้นการคำนวณก่อนคำนวณให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวลงบัญชีทีเดียวนะคะครูไปที่ การคำนวณนะคะการคำนวณหุ้นมี2คนค่ะมียินดีมีปีชาแล้วก็มียอดรวมเงื่อนไขค่ะข้อที่1ให้คิดดอกเบี้ยทุนครูก็ลงว่าดอกเบี้ยทุนไล่ก่อนนะคะไว้ทำอะไรบ้าง2คิดเงินเดือน3คิด Bonus ถ้าคิดแล้วคิดให้3อย่างนี้แล้วถ้ามีกำไรที่เหลือให้แบ่งกัน3ต่อ1เพราะฉะนั้นก็ดอกเบี้ยทุนเงินเดือน Bonus กำไรที่เหลือแบ่ง3ต่อ1 4 step ตามที่โจทย์เขาบอกทีละตัวเลยนะคะมาดูดอกเบี้ยทุนค่ะ ดอกเบี้ยทุนบอกว่าคิด 5% จากทุนเริ่มกิจการ ก็ต้องไปหาทุนเริ่มกิจการก่อนแล้วเอามาคิดทุนเริ่มกิจการคืออะไรคือเปิดร้านครั้งแรกนี่ไงคะห้างหุ้นส่วนมีทุน 140,000 กับ 180,000 180,000 เป็นของยินดีเพราะฉะนั้นยินดีจะได้ 5% จาก 180,000 ปีชามี 140,000 ปีชาจะได้ 140,000 5คูณ 5% เราก็ไปค่ะ ยินดี 180,000 คูณ 5% ค่ะได้ 90,000 ได้ 9,000 ปีชามีทุน 140,000 คูณ 5% ได้ 7,000 ดอกเบี้ยทุน2คนนี้รวมแล้วต้องจ่ายทั้งหมด 100,000 โทษทีค่ะ 16,000 เสร็จแล้วค่ะดอกเบี้ยทุนไม่ยากใช่ไหมคะดูดีๆว่าเขาให้คิดจากทุนตอนไหนต่อมาเงินเดือนค่ะกลับไปดูโจทย์ค่ะ เงินเดือนบอกว่าให้คิดเดือนละ 6,000 ยินดีได้เดือนละ 6,000 ปีชาได้เดือนละ 4,000 เพราะฉะนั้นเดือนละแต่ กำไรตรงนี้มันเป็นกำไรของทั้งปีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องทำปีเดือนละให้เป็นปีละปีหนึ่งมี12เดือนเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้เป็นปีละก็คือเอาไปคูณ12ยินดีได้เดือนละ 6,000 ค่ะคูณ12เดือนก็ปีละ 72,000 ปีชาได้เดือนละ 4,000 12เดือนก็ 48,000 72,000 บวก 48,000 ก็เป็น 120,000เงินเดือนส่วนใหญ่แล้ว2ตัวนี้จะทำกันไม่ผิดนะคะจะมาดูตัวที่3จะผิดที่ตัว Bonus ค่ะ Bonus มาดูเงื่อนไข เงื่อนไข Bonus บอกว่าคิดให้ยินดีคนเดียวเพราะยินดีเป็นผู้จัดการปีชาไม่ได้นะคะยินดีเป็นผู้จัดการทำงานดีผลประกอบการดีก็เลยให้ Bonus กับผู้จัดการให้ 8% ค่ะ 8% จากไหน จากกำไรสุทธิ ซึ่งกำไรสุทธิก็คือเท่าไหร่คะ 200,000 แต่เอา 200,000 มาคูณ 8% เลยไม่ได้ เพราะมันมีประโยคต่อว่ากำไรสุทธิคิด 8% จากกำไรสุทธิ 200,000 แต่กำไรสุทธิตัวเนี้ยหลังจากหักคำว่าหลังจากหักคือต้องเอาไปหักก่อน หลังจากหักอะไรหักดอกเบี้ยทุนเมื่อกี้คิดไว้แล้วเอาดอกเบี้ยทุนมาลบ คิดเงินเดือนไว้แล้วเอาเงินเดือนมาลบ เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปคิด Bonus เพราะฉะนั้นกดเครื่องตามครูนะ กำไร 200,000 หลังจากหักดอกเบี้ยทุนนี่ไงคะดอกเบี้ยทุน 16,000 แล้วก็เงินเดือน 120,000 เพราะฉะนั้น 200,000 นะคะลบ 160,000 เอ้ยลดทีค่ะลบ 16,000 ลบด้วย 120,000 อันนี้ลบดอกเบี้ยทุนเงินเดือน Bonus ตัวนี้ค่ะสำคัญที่ Bonus Bonus ตัวนี้เขายังไงมันมีก่อนหักกับหลังหักใช่ไหมคะตัวนี้คือหลังหักค่ะเพราะมันใช้โจทย์เชื่อมกันหลังหักเงินเดือนดอกเบี้ยทุนและ Bonus แสดงว่า Bonus เป็นหลังหัก ถ้าหลังหักหมายความว่า Bonus ตัวนี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคิด Bonus เอาอีตัวที่ลบเมื่อกี้ได้อะค่ะ Bonus 8% คูณ8แล้วหารด้วย108เห็นไหมคะหลังหัก Bonus คือถือเป็นค่าใช้จ่ายหาร108แต่ถ้าตรงนี้ครูเปลี่ยนเป็นก่อนหัก Bonus หาร100ต่างกันแค่นี้หาร108นะไปดูการคิดกัน เงินเดือนไอ้กำไรทั้งหมด 200,000 หักดอกเบี้ยทุน 16,000 หักเงินเดือน 120,000 แล้วค่อยเอามาคิด Bonus คูณ8หาร108เพราะฉะนั้น Bonus ยินดีได้ 4,740.74 ปีชาไม่ได้ค่ะยอดรวมก็เท่าเดิม แล้วถามว่ากำไรที่เหลือเหลือไหม ก็กำไร 200,000 นะคะก็ดูแล้วพอแบ่ง3อย่างนี้ไปมันเหลือไหมกดเครื่องเลยกำไรมี 200,000 ใช่ไหมคะเอา 200,000 ตั้ง 200,000 จ่ายดอกเบี้ยทุนไปแล้ว 16,000 ลบออก จ่ายเงินเดือนไป 120,000 ลบออกจ่าย Bonus ไป 4,740.74 ลบออก เหลือไหมคะเหลือกำไร 59,259.26 พอมีกำไรเหลือปุ๊บให้แบ่ง3ต่อ1ค่ะยินดีเอาไป3ส่วนปีชา1ส่วนเพราะฉะนั้นตัวหารเป็น4ยินดีรับไป 44,444.45 ปีชารับไป1ส่วน4ก็เป็น 14,814.81 เสร็จแล้วรวมยอดค่ะตามแนวตั้งปีชาได้ไปทั้งหมด4รายการบวกรวมกันเป็น 185.19 ปีชารับไป 3 รายการรวมทั้งสิ้น 69,814.81 ยอดรวมทั้งสิ้นออกมาต้องได้ 200,000 เท่ากับยอดกำไรที่หาไว้ เช็คตัวเลขตามแนวนอนด้วยนะคะ เพื่อความชัวร์ เอายอดรวมยินดีกับยอดรวมปีชา ยอดรวมคือแนวนอนบวกกันต้องได้เท่ากับ 200,000 เป๊ะ นี่ค่ะ อันนี้คือการคำนวณ คำนวณเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปบันทึกบัญชี บันทึกบัญชีกี่รายการก็ 4 รายการเนี่ยค่ะ ดอกเบี้ยทุน เงินเดือน โบนัส แล้วก็แบ่งกำไร 3 ต่อ 1 เดี๋ยวเราไปลงทีละรายการ ทุกรายการลงวันเดียวหมดค่ะ วันที่เราทำการแบ่ง ซึ่งกำไรเรามารู้ตอน 31 ธันวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น 25x 1 ธันวาวันที่ 31ครูลงรายการแรกก่อน ดอกเบี้ยทุน ยินดีได้ไป 9,000 ปีชาได้ไป 7,000 ลงบัญชีค่ะ ทุนทำให้ทุนเพิ่ม ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เงินสดเลยนะคะ โอนไปที่บัญชีทุนก่อน ทุนเพิ่มด้านเครดิต แล้วข้อนี้เป็นการแบ่งจากกำไรใช่ไหมคะ ก็เดบิตกำไรขาดทุนหมวด 3 16,000 เครดิตด้วยทุนยินดี ข้อนี้ครูใช้ทุนเพราะเป็นวิธี alternative หรือทุนเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นวิธี fix หรือทุนคงที่เป็นกระแสทุนนะคะ ปีชารับไป 7,000 ค่ะ อธิบายรายการคิดดอกเบี้ยทุน 5% จากทุนเริ่มกิจการ อันนี้คือการลงดอกเบี้ยทุน ครูต่อเลยนะคะ ต่อมาครูย้อนกลับไปที่ตัวคำนวณค่ะ เงินเดือนค่ะ ยินดีได้ไป 72,000 ปีชาได้ไป 48,000ไปลงบัญชี โอนไปที่ทุนก่อนค่ะ เดบิตกำไรขาดทุน 120,000 ยินดีรับไปทุนเพิ่มค่ะ เครดิตทุนยินดี 75,000 ทุนปีชา 48,000 เฮ้ยจารย์ลงบัญชีเหมือนกันเลย ก็ใช่ค่ะ มันแบ่งมาจากเงินก้อนเดียวไงคะ คือ 200,000 จากผลกำไร แล้วก็ไปที่บัญชีทุน เพราะฉะนั้นอธิบายรายการดูดีๆนะคะ เขียนดีๆนะ มันอาจจะพลาดตอนสอบได้ คิดเงินเดือนให้หุ้นส่วนค่ะ รายการที่ 2 ต่อมานะคะ เป็นการคิด Bonus ครูย้อนไปดูที่โจทย์ค่ะ คิด Bonus Bonus ยินดีได้คนเดียวค่ะบันทึกให้ยินดีคนเดียว เดบิตกำไรขาดทุน เครดิตทุนยินดี 4,740.74 ก็คิด Bonus ให้ผู้จัดการ 8% รายการที่ 3 แล้วนะคะ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 4ไปดูรายการที่ 4 กัน รายการที่ 4 กำไรยินดีได้ไป 40,000 กว่า ปีชาได้ไป 10,000 กว่าบาทลงบัญชีค่ะ เดบิตกำไรขาดทุนนะคะ 59,259.26 ยินดี ทุนยินดีกับทุนปีชารับไปตามที่เราคำนวณไว้ แล้วอธิบายรายการแบ่งกำไรที่เหลือเท่ากัน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว วิธีการคิดเงินเดือนดอกเบี้ยทุน Bonus ถ้ามีกำไรเหลือก็มาแบ่งตามอัตราส่วนที่เราเรียนมานะคะสำหรับในเรื่องของการคิดเงินเดือนดอกเบี้ยทุนและ Bonus ในคลิปนี้ครูขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ